สวัสดีครับ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่รายการหนึ่งในเจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมพัฒนาการเกิดครับ
Jidapa เรวประเสริฐกุลค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคุณหุย
ที่อำเภอบ้านกรูดค่ะ
ครับผมมาทั้งทีมากับคนน่ารักน่ารักอย่างนี้ใช่ไหมมันไม่เคยพลาดเลยนะครับ
<laughs> ทำไมล่ะก็แล้วยังไงมาคนน่ารักล่ะ
เออนี่ไงก็อยากให้มาไหว้พระก่อนที่นี่นะครับเป็นสถานที่ที่เวลาชาวเรือเนี่ยเขาจะไปออก เรือที่ไหนก็แล้วแต่ก็จะต้องมาสักการะและที่นี่
จะเห็นองค์พระแต่ไกลเลย
ใช่และที่นี่เนี่ยจะเป็นจุดที่ว่าฮวงจุ้ยดีที่สุดในประเทศไทยแห่งหนึ่งด้วย
อย่าพึ่ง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 รีบเข้าเรื่องคุณไปที่จุดเลยจะได้เจาะลึกเลยว่าตรงนั้นมีอะไร
ให้รู้ว่าคนดีๆอย่างเราเนี่ยต้องมาที่ดีๆเหมือนสวงสวรรค์อย่างนี้มา มา มา ไม่รู้เรื่อง
ช่วงหย่อนกายสบายใจ สนับสนุนโดย Exclusive Journey ค้นพบโลกใหม่แห่งการเดินทางอย่างมีระดับ
เชิญท่านสัมผัสเมืองไทยและท่องโลกกว้างไปกับ Exclusive Journey บริการนำเที่ยวจัดอบรมสัมมนาดูงานทั้งภายในและต่างประเทศ ด่วนสงกรานต์นี้ รับส่วนลดพิเศษ ชมซากุระประเทศญี่ปุ่น เที่ยวเกาหลี ช้อปปิ้งที่สิงคโปร์ ไหว้พระขอพรที่ฮ่องกง ศูนย์สอง หนึ่งห้าแปด เจ็ดศูนย์หกห้า หกหก ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าแปดศูนย์ สองหกสี่เจ็ด ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับ เรา มาอยู่ที่
พูดดีๆก็ได้อย่าหอบ
เจดีย์เก้ายอด หรือเขาเรียกว่าพระมหาธาตุ
เจดีย์ภักดีประกาศ
เจดีย์ภักดีประกาศอ่านะครับ
แค่นี้ทำเป็น หอบ
อะไรไม่เหนื่อยครับ
นะที่มาที่ไปทำไมถึงมาอยู่บนยอดเขานี้ล่ะคะ
ที่ผมมาให้คุณมาไหว้พระที่นี่นะครับเพราะเนื่องจากว่านะครับที่นี่เป็นจุดที่มีฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยนะครับ
เหรอ
เขาเรียกว่าหลังเต่าเพราะเนื่องจากว่าเป็นไรเหรอ
ต่อไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆ
เหรอ คือคือทางเดินเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ
แต่เดินง่ายค่ะ
แต่สังขารนะครับคนเนี้ยฮะกว่าจะได้ขนาดนี้นี่คือแบบที่อยู่นี่ไม่ใช่อะไรนะครับคือเหนื่อยฮะ
เอาต่อต่อต่อแหมกำลังฟังเพลิน
เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นเป็นเป็นเนินเขาที่ด้านหลังเป็นภูเขาด้านหน้าเป็นทะเลนะครับจึงตั้งจุดตรงนี้คือเลยว่าจุดฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับเจดีย์เก้ายอดนะครับที่เรียกว่าเจดีย์เก้ายอดเพราะว่ามียอดทั้งหมดอยู่เก้ายอดถ้าคุณรายล้อมนับให้ดีนะครับ
ค่ะ
เราชาวบ้านนะครับได้สร้างกันขึ้นมาเพื่อ ฉลองครบรอบของพระเจ้าอยู่หัว
ถวาย ค่ะ
อ่า
ของราช
ของราชนะครับ
สิบปี
ใช่แล้วก็ที่สำคัญที่เจดีย์เก้ายอดแห่งนี้นะครับยังบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับพระพุทธรูปทองคำแล้วก็ยังมีทั้งพระพุทธรูปปางลีลา
ต่างๆอ๋ออ๋อตั้งใหญ่
ที่ของเป็นวันเกิดของพระเจ้าอยู่หัวท่านด้วย นะครับ
อ๋อ สวยๆที่ว่าเดี๋ยวเราเข้าขึ้นไปดูกัน
อ่า ครับแล้วก็ยังมีพระพุทธรูปต่างๆปางต่างๆนะครับ ลายล้อมรอบเลยนะครับและที่อยากจะนำท่านผู้ชมไปชมเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือที่นี่มีสแตนการ์ดรู้จักไหม
สเตนกลาสก็คือกระจกสีที่ประดับ
อ่า
เป็นเป็นรู้สึกไม่ใช่ของประเทศไทย
ตาม อันนี้คือคือคือประเทศไทยเลยครับ
ใช่ไหมเป็นเป็น ไม่ไม่แต่เป็นเทคเทคเทคนิค
ประเทศไทยทำ เทคนิคมาจากที่ฝรั่งเศสอ่า
อืม
เป็นกระจกสีนะครับและทำลวดลายเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระมหาชนก
อ่า
นะครับซึ่งเป็นเรื่องราวที่พระเจ้าอยู่หัวท่านแต่งขึ้นมานะครับซึ่งอยากให้ท่านผู้ชมได้ไปชมอย่างที่เดี๋ยวจะพาคุณหุยไปชมกันนะครับแล้วก็
อืม
ถ้าเราขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับเราสามารถมองเห็นวิวของอ่าวไทยได้อย่างงดงามมากๆเลย นะครับ
ต้องหอบอีกใช่ไหม
เออไอ้สังขารนี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเวลาพูดเนี่ยอย่าหายใจแรงสิ
หายแล้วเดินต่อไหวเปล่าโธ่
ชัวร์ สบายสบายมากครับ คุณหุยคุณรู้หรือเปล่าว่าที่นี่มีสิ่งที่ผมว่าที่อื่นไม่ค่อยมีไม่ค่อยเห็นด้วยการสร้าง
พญานาคเหมือนกันนี่
ใช่ครับแต่การสร้างพญานาคที่อื่นปกติคุณใช้ปูนปั้นแต่ที่นี่เขาใช้เซรามิกนะคุณดูสิสังเกตไหม
อืม
เนี่ยเพราะฉะนั้นความคงทนหรือว่าการอยู่แบบว่าอายุ
อากาศ
ทั้ง
กลางแจ้ง
ทนทนทั้งเรื่องน้ำทะเลหรือว่าเรื่องอายุการใช้งานเนี่ย
อืม
การสร้างแบบนี้คือการสร้างแบบที่อายุโหเป็นร้อยปีเลยเรียกว่าตรงนี้จะสามารถอยู่ได้อีกนานมากเลยทีเดียวเพราะปกติแล้วที่อื่นเนี่ยจะ อยู่ได้ประมาณแค่ ไม่นานก็จะผุพังไปแล้วแต่อย่างนี้เขาจะแบบคงทนมากและจะสังเกตได้ว่าเขาประดับด้วยเซรามิกเนี่ยตลอดเลยของพญานาคทั้งสองข้างเลย
ตลอดแน่ อืม
เห็นไหมครับครับแล้วคุณหุยคุณรู้ไหมว่าทำไมเนี่ยนาคสะดุ้งถึงเป็นแบบนี้
น่าสะดุ้งอะ
เอ่ออันนี้หมูสะดุ้งครับ รุ่นใหม่แต่ว่าเป็น รสชาติของการหมูสะดุ้ง
น่าเกลียดอะต่อมาทำไมถึงเป็นน่าสะดุ้งอย่างนี้
โดยปกติแล้วตามวัดต่างๆนะครับก็จะมีในส่วนที่เป็น บันไดนาคเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของนาคที่กินนาคอีกทีนึงนะครับ
มันกินหางกันอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าเขาเรียกว่านาคสะดุ้งแต่ที่นี่นะครับเป็นนาคห้าหัวนะครับแล้วไม่มีนาคที่จะกินนาคอีกทีหนึ่งเพราะเนื่องจากว่าที่นี่ไม่ใช่วัดนะครับที่นี่คือพุทธสถานนะครับเป็นที่ที่สร้างให้พระเจ้าอยู่หัวท่านดังนั้นเนี่ยที่นี่
ก็จะพิเศษ
จึงสร้างพิเศษกว่าที่อื่นจะสังเกตได้ว่าที่นี่อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าไม่มีปูนปั้นเลยจะเป็นลักษณะของการใช้พอร์เซเลนหรือว่าเซรามิกในการประกอบขึ้นมาเป็นนาคนั่นเอง
ก็คือออกแบบมาโดยเฉพาะการจริง
ใช่อันนี้สร้างโดยช่างสิบหมู่ของในวังเลยนะครับ
ๆอืม
ออกแบบมาแล้วก็เดี๋ยวไปดูข้างบนนะข้างข้างบนเนี่ยจะเป็นแบบว่า จิตรกรรมฝาผนังโอ้โหลายลักษณ์สวยมากๆเลย
นี่ขนาดแค่ทางขึ้นนะเนี่ย
เออก็ยังเหนื่อยขนาดนี้เลยแล้วขึ้นข้างบนจะเหนื่อยยิ่งกว่านี้อีก
เริ่มสะดุ้งต่อปะ
ไป
สู้
ครับตอนนี้เรามาอยู่
ตอนนี้อยู่กับน้องเฟิร์นเป็น
อ่า
เรียกว่าเป็นอะไรคะมัคคุเทศก์
มัคคุเทศก์น้อยของที่นี่ค่ะ
อ๋อ มัคคุเทศก์น้อย
โอ้โห
งั้น
นี่ขนาดตัวน้อยนะเนี่ย
<laughs> อ่ะแหมให้น้องเฟิร์นอธิบายให้ฟังอีกทีนึง
เออ
ค่ะก็ประวัติความเป็นมาของที่นี่นะคะคือที่นี่ก็สร้างขึ้นเพื่อฉลองพระราชสมบัติของในหลวงค่ะ
ค่ะ
คือที่ว่าในหลวงทรงครองราชสมบัติครบห้าสิบปีอะค่ะ
ครับ
ที่นี่จึงสร้างให้มีความกว้าง ห้าสิบ เมตร ยาว ห้าสิบ เมตร และสูง ห้าสิบ เมตรค่ะ ก็จะประกอบไปด้วย
ค่ะ
ห้า ชั้นนะคะ ของที่นี่คือจะมีชั้นใต้ดิน เป็นชั้นเสมอพื้นดินที่ว่ามีพวกศาลาอเนกประสงค์ใช้สำหรับการประชุมของคณะสงฆ์ค่ะ
อืม
ส่วนชั้นที่เราอยู่นี่ก็จะเป็นชั้นที่สามแล้วค่ะ
อืม
แล้วก็จะมีชั้นที่สี่และชั้นที่ห้าต่อๆไปอีก
อ่าฮะ
คือก็ชั้นที่สี่นี่ก็จะเป็นพวกชั้นอุโบสถก็จะมีพระปางลีลาเป็นพระประธานหรือพระพุทธปฏิมากรเป็นปางห้ามญาติประจำวันจันทร์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นวันเหมือนกับวันคล้ายวันพระราชสมภพของในหลวงอะค่ะ
อืม
อืม
และชั้นที่ห้าก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุและพระปางทองคำประจำรัชกาลที่เก้าค่ะ
อ๋อ
อืม
อืมนี่ไงน้องเขาให้ละเอียดกว่าเยอะเลย
ไม่แต่ผมว่าผมอยากขึ้นชั้นที่หกอ่ะ
ฮะนู่นกระโดดลงไป
โอเคค่ะ
ดูสิแล้วเดี๋ยวน้องเฟิร์นลองเอ่ออธิบายภาพประกอบ
ภาพด้านในได้ค่ะ
ค่ะไปค่ะ
จะจะจะตั้งแต่ชั้นนี้หรือว่าชั้นล่างดีฮะ
ชั้นชั้นนี้ดีกว่าเพราะว่าชั้นด้านล่างไม่มีอะไรเลย
ชั้นบน แต่ฉันมาฉันเนี่ยฉันอยู่ตรงนี้ได้ไหมฉันเหนื่อยแล้ว
ไปอยู่ชั้นหกเลยปะ
เออ
จริงป่ะ
ไปไปดูกันหน่อย
ค่ะและภาพด้านบนนั่นนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับว่าพระสงฆ์นิกรชาวไทยร่วมกันเฉลิมฉลองให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวันที่ห้าธันวามหาราชค่ะ
อืม
ซึ่งภาพตรงกลางนั่นก็จะเป็นหมู่คนคณะทั่วทุกประเทศนะคะ แต่ทางซีกนี้ก็จะเป็นภาคเหนือรองลงมาก็จะเป็นภาคกลาง
อ๋อ
ส่วนซีกนู้นก็จะเป็นทางด้านภาคใต้และภาคตะวันตกค่ะ
อืม
ซึ่งแต่ละภาคเราก็จะแบ่งกันไป
อืม
ส่วนภาคตรงกลางนี่ก็จะเป็นเหมือนกับจุดศูนย์รวมของประเทศอะค่ะ
อื
เพื่อที่จะสร้างให้ในหลวงที่นี่ขึ้นมา
ม อ่าเหมือนเขาจุดเทียนชัยฉลองแล้วก็มีถือป้ายเออมีภาษาอังกฤษด้วยนะ
ใช่ค่ะ ทรงพระเจริญและลองเลิฟ
อ่าลองเล็บ
อื
the King
อื
ม
มแล้วก็พี่เห็นตรงลายรอบที่เป็นสีเหลืองๆเหมือนสวรรค์
อ๋อนั่นจะเป็นเหมือน
จะเป็นสื่อถึงเทวดา
เทวดาใช่ค่ะ คุ้มครองปกปักรักษาค่ะในทำนองนั้นมากกว่า
อื ม ชื่นชมความงามจิตรกรรม
อืมนี่ฝีมือสวยมาก
ละเอียดมากเลย
ใช่ค่ะ เน้นความละเอียดเน้นความประณีตโดยเฉพาะค่ะสถานที่
แม้กระทั่งเสาแต่ละต้น
ใช่ค่ะ
ห้ามแตะนะคะท่านผู้ชมเวลามาเที่ยวเดี๋ยวไม่ใช่ว่าอุ้ยสวยแล้วไปรูปมันใหญ่เลยเดี๋ยวทองจะหลุดติดมือเดี๋ยว
สวยดำ
<laughs> เดี๋ยวจะทำให้ลูกหลานเราไม่ได้ชมนะคะ
ๆอืมไปดูข้างบนดีกว่าสวยกว่าอีก
ไป
ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นพระพุทธปฏิมากรหรือปางห้ามญาติเป็นปางประจำวันจันทร์นะคะ ซึ่งเป็นวันตัวแทนวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
อ้าวเมื่อตอนคุณจะพามาคุณหมอเป็นปางลีลาอุ้ยรู้จริงซะ เชื่อมากนะคะเนี่ย น้องเฟิร์นเขา
ผมผิดไปแล้วผมมันไม่ดีผมมันแตกไป
ปางห้ามญาตินะคะคุณ
โอเคครับผมผิดเองครับผมไม่ดีครับ
แต่ว่าพี่ชอบจิตรกรรมฝาผนังด้านหลังมากเลยค่ะ
ด้านหลังเหรอคะอ๋อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ด้านหลังก็จะเป็นภาพพระพุทธเจ้าเสด็จออกมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นะคะ ซึ่งภาพนั้นก็จะเป็นสามัญชนคนปักใต้ธรรมดาซึ่งเป็นคนวาดนั่นขึ้นมาค่ะ
อ๋อเป็นสามัญชนไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่มาจากในวังอืม
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่เขาได้ผ่านการคัดเลือกการใช้เฉดสีหรือการวาดภาพนั้นขึ้นมาไงคะ
อื ม
และภาพทางกรอบด้านหลังกรอบด้านหลังนั่นคือ ทุกคนอาจจะเห็นว่าเป็นสัตว์ป่าธรรมดา แต่คือนั่นคือ
ค่ะ
สิบสอง ลักษัตริย์ประจำปีเกิด ซึ่งเกิดจากการจินตนาการในวรรณคดีไทยค่ะ
อ๋อ อืม
อื
ลงรักปิดทองหรือเปล่าคะเห็นสีแบบเหมือน
ม
อ๋อไม่ใช่ค่ะเขาใช้สีเหมือนกันค่ะ
ก็เป็นสี อ๋อ
ใช่
แล้วด้านข้างสีหวานมากเลยค่ะท่านผู้ชมไม่เหมือนจากวัดอื่นๆที่เราเห็น
ใช่
ก็ที่นี่ไม่ใช่วัดเนี่ยเป็นพุทธสถานไง
เออขอโทษทีจิตรกรรมฝาผนังที่มีการใช้สีสันได้สวยงามมาก
ใช่
อืม
แล้วก็ที่ที่ผมเห็นข้างฝาเนี่ยครับอันนี้คืออะไรอ่ะ
อ๋อ ภาพกระจกสีค่ะ หรือเราเรียกว่าสเตนกลาสนะคะ
อือหือ
ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระมหาชนกที่พระราชนิพนธ์โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอีกเช่นกันค่ะ
อือหือ
อ๋อแต่ว่าปกติเราจะเห็นในโบสถ์
อืมบทคริสต์อะไรเนาะ
โบสถ์ที่จะเป็นรูปเขาเรียกอะไรรูปเซนส์ที่เป็น
เทวดาของ
เทวดาของฝรั่งแต่ตอนนี้เอามาทำเป็นลายไทยเป็นเรื่องพระมหาชนกสวยงามค่ะ
ศาสนาคริสต์
ประยุกต์ใช้ใน
ประยุกต์
อืมยิ่งสำคัญเวลาแสงสว่างออกมานะทำให้แบบสวยมากเลยนะครับแล้วก็อย่างฝาผนังนี่เห็นเป็นลายเป็นรูปใบไม้นี่คืออะไรฮะ
ส่องเข้ามา
อ๋อ เป็นลายกระหนกใบไม้ร่วงค่ะ หรือเราเรียกว่าใบไม้ร่วงทรงใบไม้ร่วงอะค่ะ ซึ่งเหมือนกับว่าเราใช้เป็นตัวแทนของฝาผนังให้มันเกิดลวดลายเพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ
อืม
ส่วนชั้นที่ห้านี่เรายังไม่ถึงเวลาเรายังเปิดไม่ได้อะค่ะ
เพราะว่า
เอ๊ะคำว่าถึงเวลานี่คือยังไงคะ
หมายว่าที่นี่จะเปิดหนึ่งปีแค่สามวันเท่านั้นค่ะ คือก่อนวันวิสาขบูชาหนึ่งวัน วันวิสาขบูชา
อืม
และหลังวันวิสาขบูชาเท่านั้น
อ๋อเฉพาะวันพระใหญ่ก่อนและหลังวันพระใหญ่เท่านั้นเองโอ้เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าจะต้องมาท่องเที่ยวหรือสักการะนี้อยากขึ้นไปบูชพระบูชาพระบรมสารีริกธาตุหรือว่า
อืม
พระปรางทองคำประจำ
พระปานทองคำ
รัชกาลที่เก้า
ก็คือต้องมาช่วง
สามวันนี้
วัน
สามวัน
เท่านั้น
สามวันนี้เท่านั้น
แต่ดิฉันอยากทราบว่าองค์พระองค์นี้มีความสำคัญยังไงคะ
ใช่ อันนี้คือพระพุทธกิติสิริชัยนะครับซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ชาวบ้านเนี่ยหรือประชาชนเนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อถวายพระราชินีท่านครบรอบห้าสิบปี
อ่า อ๋อ
นะครับ และจะสังเกตได้ว่าองค์ปางของท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะของภิกษุณีไม่ใช่เป็นพระพุทธรูปนะ
อ๋อเหรอคะ
อ่าจะสังเกตว่าท่านไม่มีรัศมีนะครับแล้ว
อ๋อไม่มีมวย
ใช่ใช่และที่สำคัญก็คือ
แบบทรงสูง
องค์ท่านเนี่ยเวลาที่จะหันหน้าออกทะเลนะครับเวลาที่ ชาวเรือเวลาจะทำมาหากินหรืออะไรแต่จะต้องกราบไหว้และบูชาท่านเสมอ
ค่ะ อืมอย่างที่คุณบอกแต่แรกว่าเวลาชาวเรือเอ่อเวลาจะกลับฝั่ง
นะครับ ใช่
ก็จะเห็นชัดเจน
ใช่เป็นการสักการะแล้วก็ให้ได้
ค่ะ
อาหารอะไรมากขึ้นด้วย
อ๋อเหมือนขอพร
อ ขอพรท่านนะครับ
อืมว่าแล้วเราไปรีบนมัสการเลยดีกว่า
<coughs> ป่ะ ป่ะ
ไป
คุณหุยคุณรู้ไหมว่าที่นี่นี่คือศาลของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับหรือชาวบ้านเขาเรียกว่าหมอพรนะครับ
เสด็จเตี่ย
เสด็จเตี่ยก็ได้นะครับ
เป็นที่เคารพสักการะของชาวเรือ
ใช่เพราะเนื่องจากว่าที่นี่นะครับจะถามว่าศักดิ์สิทธิ์ไหมจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าท่านก็ศักดิ์สิทธิ์ทุกที่แหละ
ใช่
ในในพระบรมรูปของท่านแต่ที่นี่ <coughs> ศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์ไม่รู้นะแต่ว่าเมื่อสมัยก่อนพายุเกจะเข้านะครับ ชาวบ้านเห็นมีงูเหลือมนะครับมาคล้องพระสอขององค์ท่านนะครับแล้วหลังจากนั้นน่ะ
อืม
สองวันพายุเกเข้า
อ๋อ
ทำให้ชาวบ้านรู้สึกว่าเอ้ยต้องมีอะไรผิดปกติแน่นอนเลยก็เลยเตรียมตัวกันพอพายุเกเข้าปั๊บเขาก็อพยพกันหลบหนีกันได้ทัน
ค่ะ อื
นี่คือ
มเหมือนเป็นการมาเตือนให้ให้เตรียมพร้อม
ศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์คิดดูเองแล้วกันนะครับอืม ใช่พอให้รู้ว่าเออต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน
ก็เลยเกิดการสร้างศาลขึ้นมา
ไม่คือคือสร้างอยู่แล้ว
หรือเปล่าคะ อ๋อมีอยู่แล้วแต่ยิ่งเกิดเหตุการณ์ยิ่งคนศรัทธามากขึ้น
ใช่ ทำให้ ใช่ ทำให้ชาวบ้านหรือว่าคนแถบนี้ยิ่งมาเคารพสักการะและกราบไหว้มากขึ้น
อืม
เพราะนั่นขอบอกว่าอนุสาวรีย์ของกรมหลวงนะครับจะมีหลายๆแห่งมากเลยนะครับที่นี่เป็นหนึ่งในสถานหลายๆสถานที่ที่
ที่ท่าน
อยากให้ท่านได้มา
อยู่และคุ้มครองประชาชนชาวไทย
อ่า ครับผมเพราะนั้นมาไหว้พระที่
เจดีย์เก้ายอด
เจดีย์เก้ายอดแล้วก็พระพุทธกิติสิริชัยนะครับแล้วก็มาไหว้
แล้วก็อย่าลืมมานมัสการ
นมัสการของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับหรือเสด็จเตี่ยของเราด้วยเช่นกันนะครับ
ค่ะ ไปไปไหว้กัน
เป็นไงหมูสะดุ้งมีความสุขไหมฮะ
ดิฉันได้ชมจิตรกรรมฝาผนังฝาผนังที่สวยงาม
อืม
ได้ไหว้พระขอพรแล้วก็ได้ไหว้
อืม
เสด็จเตี่ยอิ่มแล้วค่ะ
โอ้โหมีหน้าเลยบานออกมาเชียร์ไม่ใช่กะละมังนะครับอันนี้
อิ่มบุญ
ถาดเลยฮะ <laughs> หน้าบานเป็นถาดเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวชามโอ่งไห
เออไปเถอะถึงเวลาแล้วเดี๋ยวไป
โย ไปไหนอะ
ชวนคุณไปหาดูรีสอร์ทสวยๆดูกันที่นี่สวยนะขอบอก
ทั้งปีแหละ
เอ้ยผมว่าประจำอยู่แล้ว
โอ้แต่แต่ดิฉันเต่งที่หน้าแต่คุณเต่งที่พุงนะไปกินอะไรมาไม่ชวนเปล่า
ควายไง